ช้แค่สองสิ่งเท่านั้นค่ะ กระเทียมและน้ำส้มสายชูเองค่ะ สวัสดีค่ะ ปลูกผักคะน้า ถ้าอยากต้องการให้เขามีใบเขียว ใบหนา และใบสวย เราควรจะให้สมุนไพรไล่แมลงเป็นประจำค่ะ และให้ฮอร์โมนเขาเป็นประจำค่ะ เขาถึงมีใบที่สวยงามแบบนี้ค่ะ ส่วนผักคะน้าก็เป็นอีกผักชนิดหนึ่งค่ะ ที่แมลงชอบมารบกวนเขาค่ะ วันนี้เราจะแนะนำสูตรไล่แมลงค่ะ เราใช้แค่สองสิ่งเท่านั้นค่ะ กระเทียมและน้ำส้มสายชูเองค่ะ กระเทียมค่ะ เราจะใช้แบบไหนก็ได้ค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำส้มสายชูเขาจะมีฤทธิ์เป็นกรดค่ะ แมลงต่างๆ เพลี้ยและหนอนจะไม่ชอบค่ะ ถ้าเรานำไปลดเขาจะตัวนิ่มและระคายเคืองและเขาจะหนีไปเองค่ะ ส่วนกระเทียมจะมีฤทธิ์หวานและเผ็ด แมลงต่างๆจะไม่ชอบค่ะ และเขาจะระคายเคืองหนีไปเองค่ะ เราจะใช้กระเทียมประมาณ สี่ถึงห้า กลีบค่ะ เราก็ตำไปเรื่อยๆค่ะ ตำให้พอแหลกค่ะ หรือเราจะนำไปหั่นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะ แต่เราจะไม่เอาเปลือกค่ะ เราจะเอาเปลือกออกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำน้ำส้มสายชูมาค่ะ นำมาใส่ให้เขาค่ะ เราใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ ส่วนน้ำเราก็กะพอประมาณค่ะ ขวดนี้ก็ประมาณครึ่งลิตรค่ะ น้ำส้มสายชูก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราก็กะพอประมาณค่ะ ปิดฝาเขย่าค่ะ เก็บไว้ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เราถึงนำมาใช้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการนำไปใช้เลยก็ได้ค่ะ แต่ต้องการให้เขาได้รับผลดี เราก็ควรจะหมักไว้ประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ ค่ะ เก็บไว้ประมาณ สองถึงสาม วัน ค่ะ เรานำมาลดผักคะน้าเลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำมาลดผักคะน้า เราตักน้ำใส่ฝักบัวค่ะ ฝักบัวของเราน้ำประมาณ สองลิตรค่ะ ส่วนน้ำกระเทียมที่เราได้หมักไว้ค่ะ เราจะใช้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะถึง สองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เราก็กะกะพอประมาณค่ะ เราควรจะกรองเอากากออกค่ะ ถ้าเราไม่กรองเอากาก เราควรค่อยๆเทค่ะ ค่ะ นำมาลดผักคะน้าจะช่วยป้องกันไล่แมลงค่ะ แต่เขาจะไม่ฆ่าแมลงค่ะ เพราะสมุนไพรต่างๆก็จะมีฤทธิ์ช่วยไล่แมลงค่ะ เรามาลดให้เขาเป็นประจำ สามถึงสี่ วันต่อครั้งหนึ่ง ก็จะมาช่วยไล่แมลงได้ดีมากค่ะ ผักคะน้าต่างๆของเราค่ะ เราใช้เป็นประจำค่ะ เขาก็มีใบที่งามค่ะ แมลงต่างๆก็จะมีมารบกวนมั่งค่ะ เช่นตั๊กแตนค่ะ เราก็นำมาฉีดให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาลดให้เขาเลยค่ะ แมลงต่างๆที่มา รบกวนต้นผักคะน้าของเราค่ะ นำมาลดให้เขาเลยค่ะ ค่ะ ผักคะน้าของเราต่างๆค่ะ ถ้าเราลดเป็นประจำ เขาก็จะไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ หรือเราจะนำมาใส่ป๊อกกี้ นำมาฉีดให้เขาก็ได้ค่ะ ก็จะช่วยไล่แมลงเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ น้ำกระเทียมหมักก็เป็นสมุนไพรไล่แมลงอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่ไล่แมลง แมลงต่างๆจะไม่มารบกวนผักคะน้าที่เราปลูกไว้ค่ะ ถ้าผักคะน้าไม่มีแมลงมารบกวนหรือกัดกินใบ เขาก็จะมีใบที่สวยงามแบบนี้ค่ะ การปลูกผักไว้กินเองเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายมากค่ะ เพื่อนๆหันมาปลูกผักกินกันเถอะค่ะ นอกจาก รสชาติดีและกินอร่อยค่ะ ถ้าแมลงมารบกวนเราก็หาสมุนไพรจากครัวเรือน หรือฮอร์โมนต่างๆ เราก็นำมาจากครัวเรือน เรานำมาใส่และลดให้เขา เขาก็จะมีต้นที่งามแบบนี้เลยค่ะ